ที่ผ่านมาค่ะเป็นไงบ้าง moment วันเกิดปีนี้
ก็ดีนะอยู่ที่บ้านค่ะ
อืม
อ๋อเพื่อนๆก็หอบเค้กไปเซอร์ไพรส์ถึงบ้าน
เออ
ใช่เราก็ไม่รู้คือจริงๆเราชวนไม่กี่คน
เลย
คนที่ชวนไม่ได้เกี่ยวว่าสนิทหรือไม่สนิทนะคะ เกี่ยวว่าคนนั้นนะเข้าบ้านอ้ำได้ที่น้องหมาไม่กัดคือชวนมาคือจริงๆชวนมาแค่รวมคุณพ่อคุณแม่แล้วแค่8คนเท่านั้นแต่คนอื่นก็จะมาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเค้กมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ปีนี้
จริงๆเราไม่เจอกันมานานมากแล้วกับเพื่อนๆบางคนนะคะ
เป็นไงครับช่วงวันงานวันเกิดในช่วงโควิดแล้วคนก็มาได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะเพราะอันจริงอ้ำเป็นคนกลัวที่ผ่านมาก็อยู่แต่บ้านใช่ไหม
เออ
นานๆจะออกไปข้างนอกทีก็เป็นคนค่อนข้างกลัวอยู่แล้วด้วย
อืม ของขวัญของพี่เอ
ของขวัญนะของขวัญ
ของพี่เอก็แบบว่า
ของพี่เออ้ำก็โทรไปปล้นเอา
อ๋อจริงเหรอ
ก็ไปซื้อเองแล้วก็เอาเงินเขาจ่ายค่ะ
เออ
ก็คือได้ของที่ถูกใจตัวเองด้วยเลย
เจอ
ใช่ค่ะเลือกของที่ถูกใจตัวเองค่ะ
อืม
แต่ก็ยังเห็นเป็นเรื่องของพี่เอในเรื่องลงภาพ
ลงรูปเนาะพี่อ้ำเนาะ
ลงรูปในไอจี
เออ
ใช่นิสัยอ้ำก็ชอบจุ้นเรื่องของเขาอะค่ะ
อืม
รูปนี้อย่าลงนะไม่ชอบทำไมลงแบบนี้ล่ะเธอไม่สบายหรือเปล่าเธอเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมเธอผอมเธอใช้แอปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ถามเขาอยู่ตลอด
แล้วคำตอบที่ได้กลับมาคือ
พี่เอฟผอมจริงๆพี่เอฟกินข้าววันละมื้อเดียวอะไรเงี้ย
อืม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 
ก็ไม่รู้อ้ำยังไม่เจอเลยนะคะ
เออ
ต้องรอเจอก่อนถึงจะพูดได้ว่านางผอมหรือเปล่า
แต่อย่างในคลิปวิดีโอก็คือผอมลงจริงนะคะพี่อ้ำ
ความลง
ผอมแต่วิดีโอเขาบอกเขาบีบได้ แต่จริงๆแล้วคนที่ไปเจอมาบอกเขาผอมจริงๆเจอไหมผอมนะคะสวยไหมคะ
อ่าใช่ค่ะเมื่อวานงานแต่ก็แต่งเขาก็ผอมจริงผอม
อืม
อ้าวไม่พูดล่ะ
<laughs>
ตอบช้าเนาะ
ปีนี้พี่ซื้อของขวัญอะไรมาให้วันเกิดตัวเองบ้างครับอ่า
อุ้ยอ้ำซื้อหลายอย่างเลยที่อ้ำอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อ
อ่า มีอะไรขอพรอะไรพิเศษไหมครับสำหรับตัวเองใน
ปีนี้จริงๆอ้ำไม่อยากได้อะไรมากมายเพราะว่าไอ้กระเป๋ารองเท้าอ้ำก็ซื้อเป็นประจำอยู่แล้วเนาะอ้ำอยากได้ต้นไม้อ้ำชอบต้นไม้อยู่ตอนนี้ค่ะ
เออ เอาทำไมอยู่ๆถึงชอบหันมาชอบต้นไม้
คือตั้งแต่โควิดชีวิตก็เปลี่ยนไป จากมองเพดานก็เริ่มมองต้นไม้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ จะเข้าวงการไม้ด่างกับเขาด้วยเหรอครับ
ไม่ได้ไม้ด่างอ้ำชอบกระบองเพชรค่ะ
อ๋อ
อ่ะแต่ก่อน
ไม้ด่างมีคนให้เป็นของขวัญวันเกิดบ้างมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆที่เราซื้อเองเป็นกระบองเพชร
เออ อืม
แต่ก่อนหน้านี้เราก็เปลี่ยนสวนที่เอาต้นใหญ่ๆมาลงเยอะ
ใช่อันนั้นก็ชอบอยู่แล้วอันนั้นคือแต่งบ้านแต่ที่เราชอบแล้วเรามองทุกวันแล้วพูดคุยกับเขาทุกวันก็คือกระบองเพชร
เออทำไมถึงชอบกระบองเพชรอะมันเลี้ยงยากนะ
อ้ำไม่ชอบกระบองเพชรที่มีขนนะคะบางทีบางคนเข้าใจผิดแล้วส่งมาให้อ้ำมีขนเนี่ยอ้ำโดน อ่ะเพิ่งโดนหายบาดไปเนี่ย รดน้ำต้นไม้ค่ะคืออ้ำชอบแบบผิวเรียบ
เออ
ดอกสวยๆสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอออ๋อ มันเลี้ยงดีๆมันมีดอกมันมีราคาแพงเป็นสูงสุดที่เราซื้อมา
ใช่ค่ะ ก็ราคาก็แพงเหมือนกันเนาะแต่มันแพงไม่เท่าไหร่มันหาซื้อยากด้วยต้นที่อ้ำอยากได้อะค่ะ
โอ้ต้นไม้
จะบอกราคาได้ไหมว่าประมาณสักเท่าไหร่
ก็มันตั้งแต่40,000 100,000 200,000 250,000แล้วแต่ต้นที่เราเลือกแล้วแต่เกรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่ตัดสินใจซื้อแพงสุดประมาณเท่าไหร่ที่อ้ำซื้อ
250,000ต้นนั้นน่ะต้นนึง
โอ้โห
แต่มันก็
อืม
มีความสุขไหมมีความสุขมาก
ก็คือทางใจ
จริงๆไม่ได้ชอบเริ่มต้นจากว่าเพื่อนให้มาต้นนึงเราก็รู้สึกอุ๊ยเราชอบจังเลยกระบองเพชรหรอทำไมไม่มีหนามเพราะอ้ำไม่ชอบกระบองเพชรมีหนามเลยอ้ำโดนตำตลอดก็ชอบแล้วก็เริ่มซื้อมาเรื่อยๆคือมันก็ไม่ได้มีขายทั่วไปก็ต้องไปขอร้องคนว่าช่วยแบ่งขายหน่อยได้ไหมต้นที่เขาสะสมไว้อะเพราะอ้ำอยากได้ต้นพ่อต้นแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ต้องทำบริเวณที่สำหรับปลูกกระบองเพชรโดยเฉพาะเลยไหม
คือจริงๆเขาบอกให้ทำโรงเรือนแต่อ้ำไม่ได้ทำเพราะโรงเรือนเข้าไปแล้วมันร้อนไงอ้ำทำตรงระเบียงอ้ำแล้วก็ทำตู้เล็กๆยังไม่เสร็จเลยเพื่อจะใส่กระบองเพชรเพราะเราจะได้นั่งมองได้ทุกวัน นะ
อืม แล้วในส่วนของของขวัญของพี่พก
เขาก็มีค่ะ
เออ
มีค่ะ
เป็นไงบ้างกับ
เออ
เป็นพิเศษ
ความ
เป็นอะไรพิเศษไหมครับพี่อ้ำ
ไหมคะพี่อ้ำ
ก็ให้เหมือนทุกปีให้เหมือนทุกปีแต่เขาก็จะมีเซอร์ไพรส์ว่าให้แบบแกะกล่องก่อนนะเราก็นึกเปิดมาหุ้ยกระเป๋าแน่เลยเนี้ยแต่แบรนด์นี้อ้ำมีเยอะแล้วอะเราก็ไม่อยากได้เปิดมาอ้าวไม่ใช่เป็นช็อกโกแลตที่อ้ำชอบ
เออ อ๋อ
เราก็ว้ายไม่ใช่เปิดไปกล่องอ้าวช็อกโกแลตอีกอีกกล่องก็คือของจริงแล้วค่ะ
อ่า
บอกได้ไหมคะว่ามันคืออะไร แบบพิเศษและถูกใจ
เออ
ก็เหมือนเดิม
คือ
กำไรเขาให้ไปใส่เยอะๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม4 ปีเป็นไงบ้างครับ
เหมือน
เออ 4 ปี
สดใส 4 ปีสดใส
ก็ดีจริงๆแล้วที่ผ่านมาแล้วเพิ่งมาเจอกันจริงๆอ่ะที่เห็นตอนหลังๆคือเดือนปลายตุลาพฤศจิกาเนี่ยเองนะคะพฤศจิกา ก่อนหน้านี้เราเจอกันเดือนละครั้งถึงเดือนละ2ครั้งเองเจอกันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตด้วย
เออ
เขาห้ามเข้ามาในบ้านเหมือนกัน
เขาก็ไม่ออกไปไหนเขาทำงานเสร็จกลับบ้านก็กลัวค่ะ
เออ
นี่ก็เพิ่งมาเจอกัน
อืม
เป็นไงบ้าง4 ปีที่ผ่านมา
เป็นเออ
การนับ4ปีแล้วจริงๆเราเริ่มนับแต่เป็นเพื่อนกันรู้จักกันแบบผ่านๆก่อน
อ่า
เราไม่ได้นับ4 ปีจริงๆมันยังไม่ถึง ค่ะ
หลายคนบอกสดใสน่ารัก
ก็โอเค อะไรนะ
สดใสน่ารัก
แล้วไปตะก้มหน้า
อ้ำขออนุญาตถามคุยกันเรื่องอนาคตบ้างหรือยังอ่ะอ้ำ
อะไร เออแฟนๆก็เชียร์
ไม่มีค่ะอนาคตไม่เคยเห็น
หลายคนลุ้นอยากให้ตาอ้ำแต่งงานมากเลยอ่ะนี่อย่าง
เออ
อ๋อยังค่ะ
ตีเขาบอกถ้าอ้ำไม่แต่งเขาไม่ออกจากวงการนะ
แล้วถ้าพรุ่งนี้แต่งก็ต้องออกเหรอ ไม่ใช่
พี่ยักษ์จะต้อง
ยังไม่ได้คุยอนาคตค่ะ
คือยังไม่ได้ชวนไปคุยกันเลย
ไม่ได้วาง
ไม่ได้คุยพี่ยุ้ยช่วยด้วย ยังค่ะ
อ่ะ อ่ะไม่งั้นอย่างปีหน้าครบ
ผู้ใหญ่อะไรนี้มีถามไหมคะพี่อ้ำคุณพ่อคุณแม่มีถามไหม
ไม่มีแล้วค่ะพ่อแม่เหมือนเดิมคือไม่ถามเรื่องนี้เลย
เออ
อืม
กลัวพี่พกจะวางแผนเซอร์ไพรส์แบบ
ไม่มีหรอกมีก็ต้องเซอร์ไพรส์แตกอยู่แล้วไม่มีค่ะ
ก็
ย้อนถามเรื่องคำอวยพรค่ะหลายคนแซวแบบที่พี่พกอวยพรว่าแบบอย่ากินเยอะนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวแบกไม่ไหว
เออหวานมากอ่ะ
คือดูออกไหมว่าอ้ำอ้วนขึ้นตอนนี้พอรู้ว่าจะต้องมาทำงานเนี้ยอ้ำลดความอ้วนมา5วันแล้วแต่มันติดวันเกิดอ้ำไง
อืมอืม
อ้ำก็กิน5 4 5ต้องทานใช่ไหม6 7 8 9 10 5วันนี้อ้ำลดลงมาโลครึ่งตอนแรกอ้ำอ้วนมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ไม่น่ารู้
ดูไม่รู้เพราะว่าอ้ำลดไปแล้ว
แต่ว่าอ้วนมาก
อ้ำมาใส่เสื้อปิดแขน คือจริงๆอ้วนขึ้นเยอะเยอะค่ะแล้วอ้ำเพิ่งมาลดความอ้วนให้ได้เนี่ยไม่ทานข้าวเย็นมา5วันแล้วค่ะตอนนี้ก็สมองอาจจะเบลอๆนิดนึง
อืม
แต่ก็ยังสวย
ออกกำลังกายด้วยไหมครับพี่อ้ำครับออกกำลัง
มันขี้เกียจไม่ได้ออกมานานมากแล้วค่ะจนจำไม่ได้แล้วออกยังไง
แต่เรายังสวยเหมือนเดิมนะครับ
เหรอคะ
จะไม่เปลี่ยนเลยอ่ะ
เปลี่ยนเลย
มีเคล็ดลับไหมเราเคล็ดลับหน่อยเคล็ดลับเคล็ดลับทำให้ไม่เปลี่ยนอ้ำไม่เปลี่ยนเลย 30-40 ปีมาเนี่ย
เคล็ดลับเคล็ดลับ เป็นอมตะ
ไม่รู้อ้ำไม่ค่อยเครียดมาค่ะอยู่บ้านอย่างเงี้ย
เออนะเคล็ดลับคือไม่เครียด
ใช่แต่
อ๋อ
อย่าเครียดนะ อย่าเครียดบ่อยนะ
หายอยู่แล้วหนึ่ง
โอเคนะไม่
อ่ะ
โอเค
เราโอ
ปี
โอเค
เคไหมโอเคไหมเออ
นี้มีละครให้ดูไหมเนี่ย
อย่างปีหน้าโควิดเริ่มจางเราจะได้
ปีหน้าโควิดมีละคร
มีละครให้ดูไหม
พี่อ้ำจะเริ่มตัดสินใจรับละครหรือยังหรือว่า
อยากรับแล้วค่ะอยากรับแล้วแต่ก็ขอรออีกแป๊บนึงดีกว่ารอให้มันชัวร์ๆไม่ใช่เปิดกล้องไปแล้วต้องปิดอีก
อ่า
เอามันชัวร์ๆเลยดีกว่าแล้วให้มันปลอดภัยทุกๆคนด้วย
ช่องนี้ยื่นบทมากี่เรื่องแล้วอ้ำตอนนี้
ก็มีหลายเรื่องนะช่องนะใช่ไหมคะมีหลายเรื่องก็ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองด้วยค่ะ
แต่ปีหน้าแฟนแฟนเพลงแฟนคลับมีโอกาสได้ดูละครอ้ำสักเรื่องอีกสักครั้งได้ไหมใช่ไหม
ถ้าถ่ายเสร็จทันแต่รับปีหน้าแน่นอนค่ะ
อืม
แน่นอนนะคะอันนี้ไม่มั่วแล้วค่ะ
เออ <laughs> โอเคครับ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ